คำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ ขอแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ ในโลกยุคโบราณ มีสัตว์หลายพันนานาชีวิต ได้อาศัยเดินไปมาอยู่บนพื้นโลก บางพวกกินเนื้อ กินพืช หรือหากินในท้องทะเล แต่พวกสัตว์ต่างๆเหล่านี้เอาชีวิตรอดกันยังไง ในยุคที่โลกนั้นโหดร้าย ต้องห้ำหั่นขย่ำกัน เพื่อหวังเอาตัวรอด uza14 ขอเสนอ ภาพยนตร์สารคดีจาก Apple TV Plus Prehistoric Planet โลกดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์สายพันธุ์แกร่ง จากพื้นทะเลทรายผ่านทุ่งน้ำจืดขนาดใหญ่ไกลขึ้นมาอีกนิดคือขั้วโลกเหนือที่มีสภาพภูมิอากาศโหดร้ายไม่แตกต่างจากที่อื่นๆในโลกยุคดึกดำบรรพ์ทุ่งเหมันน้ำแข็งแห่งนี้ปกคลุมไปด้วยหน้าหนาวแทบจะตลอดทั้งปีและหิมะส่วนใหญ่ก็ทำให้การดิ้นรนเอาชีวิตรอดของพวกไดโนเสาร์นั้นลำบากเป็นอย่างมากแต่โชคยังดีหน่อยที่คราวนี้เป็นช่วงเวลาของปลายหน้าหนาวที่พวกเหล่าไดโนเสาร์และสัตว์ทุกชนิดเลิกจำศีลและออกมาหากินเพื่อคลายความหิวและอาการเหนื่อยล้าตลอดสามเดือนที่มืดมิดไปด้วยหน้าหนาวพวกมันกำลังจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในผืนน้ำแข็งที่ละลายเชกเช่นญาติห่างๆของเจ้าพวกเวโลซีแรปเตอร์อย่างไดเมโอซอร์ก็กำลังได้รับสัญญาณให้มันเริ่มออกล่าด้วยการออกกำลังกายเล็กๆเพื่อเติมพลังจากโปรตีนของพวกแมลงแต่นี่ไม่ใช่มื้อสำคัญเพราะพวกมันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไปมากกว่านั้นและถ้าพวกมันต้องการทำให้สำเร็จในฤดูกาลแรกของแสงอาทิตย์นักล่าตัวจิ๋วต้องรู้จักการล่าเป็นทีมเพราะอีกไม่นานฝูงไฮโดซอร์ก็กำลังจะข้ามฟากมาเพื่อหาอาหารและนี่เป็นโอกาสที่ไดเมโอซอร์ตัวจ้อยจะได้ลิ้มรสเนื้อจริงๆในรอบหลายเดือน แต่ทว่าลำตัวของไฮโดซอร์นั้นตัวใหญ่กว่าที่พวกมันตัวใดตัวหนึ่งจะล้มได้การวางแผนจึงจำเป็นจ่าฝูงของพวกไดเมโอซอร์จะสังเกตภูมิประเทศเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการล่าไม่ว่าจะเป็นที่สูงหรือการต้อนให้เหยื่อนั้นหมดหนทางสู้จนเมื่อได้จังหวะพวกมันก็เข้าประจำที่โดยในขณะนั้นฝูงไฮโดซอร์ก็กำลังตามหัวหน้าฝูงเพื่อเหยียบผืนน้ำแข็งข้ามแม่น้ำเล็กๆเพื่อไปให้ถึงอีกฝั่งให้ได้พวกมันจะต้องระวังเป็นอย่างมากที่จะไม่ให้อีกตัวรีบแซงคิวข้ามกันขึ้นมาเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจนทำให้พวกมันถึงแก่ความตายเพราะความเย็นของแม่น้ำจะสังหารเฮโดซอร์ที่อ่อนแอหรือแม้แต่ลูกเล็กๆของพวกมันเองก็ไม่อาจจะทนความเย็นเฉียบของแม่น้ำได้และเรื่องนี้พวกนักล่าก็รู้กันเป็นอย่างดีในขณะที่ไฮโดซอร์กำลังข้ามแม่น้ำกันอย่างมีระเบียบผู้ล่าตัวจิ๋วก็เริ่มโจมตีพวกมันไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่สร้างความโกลาหลให้ฝูงไฮโดซอร์เบียดกันจนพวกมันจมน้ำกันไปเองและแค่นั้นพวกมันต่างก็รอผลงานให้ธรรมชาติจัดการให้โดยไม่ต้องออกแรง แฮโดซอร์บางตัวโชคดีที่มันแข็งแรงและแม่ของมันก็ไม่อยากจะเสียลูกน้อยเมื่อตัวใดที่รอดมาได้พวกมันก็จะออกเดินตามฝูงเพื่อหาพืชสดที่ออกมาในฤดูกาลแรกกินกันต่อไปและถ้าลงใต้มาอีกหน่อยก็จะมีสายน้ำที่กำลังแห้งเหือดจากการละลายของน้ำแข็งมันจะเต็มไปด้วยสารแขวนลอยที่มีแร่ธาตุมากจนทำให้สัตว์โบราณบางจำพวกใช้โอกาสนี้ฉวยทำรังอยู่บนตลิ่งที่สายน้ำนั้นกำลังแห้งเหือดอย่างกลุ่มตัวผู้ของออนิโทไมมัสก็กำลังยุ่งอยู่กับการสร้างรังให้ perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะถ้าตัวผู้ตัวไหนสามารถทำรังจนออกมาได้ถูกใจตัวเมียมันก็จะได้คู่ครองโชคร้ายที่ไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่มีความคล้ายคลึงกับนกกระจอกเทศนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้พวกมันสนใจตัวผู้ที่มีผมทรงโมฮอคสุดเก๋และดูเหมือนจะพิชิตใจสาวได้พวกตัวเมียจะเฟ้นหาตัวผู้ที่มีความขยันและเอาใจใส่สร้างบ้านให้กับตัวเมียมากกว่าซึ่งตัวผู้บางตัวนั้นก็ไม่มีทางเลือกเพราะบางครั้งการที่มันมาช้าก็แทบจะหากิ่งไม้แถวๆนั้นไม่ได้แล้วการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจึงเริ่มขึ้น ถึงแม้จะต้องขโมยนิดหน่อยก็ตามออนิโทไมมัสบางตัวต้องรับมือกับพวกขี้ขโมยแล้วพวกมันยังต้องรักษารังจากการลุกลานของกลุ่มไฮโดซอร์ที่มักจะมองว่ารังที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้เหล่านี้คืออาหารชั้นเลิศและแน่นอนว่ามันต้องปกป้องรังก็มักจะมีโอกาสสำหรับให้ผู้ที่ชอบลักขโมยเสมอ เห็นแบบนี้แล้วก็ปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ย ไกลขึ้นไปบนพื้นที่หุบเขาที่ใกล้กับพื้นที่ภูเขาไฟที่นี่มีอากาศที่อบอุ่นแต่ก็แฝงไปด้วยความอันตรายของลาวาที่ปะทุเดือดแต่นั่นกลับไม่ทำให้ฝูงไฮโดซอร์หัวหงอนหวาดกลัวไปเลยแม้แต่นิดพอหงอนที่อยู่ตรงหน้าเชื่อมกับกะโหลกจะมีไว้ส่งสัญญาณเสียงให้ดังก้องกังวานจนผ่านภูเขาเพื่อกันสัตว์ร้ายไม่ให้เข้าใกล้หรือแม้แต่การเตือนภัยให้กับพวกมันเองไฮโดซอร์เหล่านี้มีชื่อเฉพาะเรียกว่าโอโลโลไททันและพวกมันกำลังมุ่งหน้าสู่จุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตและนั่นไม่ใช่การหาคู่เพื่อผสมพันธุ์แต่เป็นรังของพวกมันที่ครบวาระการฟักออกมาดูโลกซะแล้วพวกมันจำเป็นจะต้องไป say hello กับลูกๆด้วยเขตร้อนที่มีดินอบอุ่นตลอดเวลาโอโลโลไททันจะใช้มันเพื่อรักษาอุณหภูมิไข่จนฟักออกมาเป็นตัวและเหล่าพ่อแม่ก็จะไม่ลืมของขวัญชิ้นแรกให้กับลูกๆของมันพืชสดที่มาพร้อมกับฤดูใบไม้ผลิที่ขึ้นในฤดูกาลแรกของปีมักจะอร่อยที่สุดเสมอและด้วยพลังของแสงแดดจากฤดูใบไม้ผลิแรกพวกเด็กๆจะแข็งแรงอย่างรวดเร็วก่อนที่เหล่าพ่อแม่จะพาพวกมันออกไปหากินณแหล่งน้ำอุ่นข้างใต้ภูเขาไฟแห่งนั้นซึ่งพวกมันจะใช้เวลาก่อนที่จะมีศัตรูตามธรรมชาติเกิดขึ้นมันไม่ใช่พวกที่ตัวใหญ่แต่เป็นตัวที่เล็กจิ๋วและเรารู้จักมันเป็นอย่างดี พวกยุงร้ายโอโลโลไททันมีอาวุธไว้ป้องกันตัวแล้วนั่นก็คือหงอนที่ไว้ใช้หลอกพวกกินเนื้อเพราะฉะนั้นส่วนอื่นจึงอ่อนแอโดยเฉพาะผิวหนังของมันที่บางมากจนไม่สามารถที่จะปกป้องการเจาะของพวกยุงได้เลยและจะยิ่งเลวร้ายมากขึ้นโดยเฉพาะลูกๆที่เพิ่งเกิดได้ไม่กี่อาทิตย์นั้นจะถูกฝูงยุงลุมกินเลือดจนแห้งไปทั้งตัวเหล่าพ่อแม่นั้นรู้ดีว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นตัวจ่าฝูงจะนำฝูงของมันขึ้นที่สูงเพื่อใช้แรงลมของภูเขาขับไล่พวกยุงให้หายไปแต่การเดินขึ้นเขาของพวกตัวเล็กที่เพิ่งเกิดนั้นทรหดมากพวกมันบางส่วนจะถูกทิ้งให้เผชิญกับชะตากรรมจากนักดูดเลือดสุดโหดเหล่าพ่อแม่ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากการรอคอยโดยในส่วนหนึ่งลังจะมีไข่ประมาณยี่สิบฟองและในแต่ละลังจะมีเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นที่รอดมาได้นี่เท่ากับว่ามันเป็นกระบวนการคัดเลือกของธรรมชาติพวกที่อ่อนแอคือกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์แต่เดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าจะมีลูกของมันรอดมาได้อีกหนึ่งตัวสงสัยเจ้าโอโลโลไททันจิ๋วตัวนี้มันจะเป็นนักสู้และแม่ของมันก็ดีใจมากและทันใดที่การรอคอยสิ้นสุดลงจ่าฝูงก็จะเริ่มส่งสัญญาณจากหงอนเพื่อให้กลุ่มของมันนั้นออกเดินทางผจญภัยในโลกของยุคโบราณต่อและถึงแม้ว่าสภาพอากาศที่อบอุ่นของฤดูใบไม้ผลิจะเป็นเรื่องดีแต่ในยุคที่โหดร้ายนั้นก็ทำให้ชั้นบรรยากาศโลกแปรปรวนได้อย่างง่ายและมันรุนแรงมหาศาลการเกิดพายุฟ้าผ่าและไฟป่าที่ลุกลามจึงดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติไดโนเสาร์และสัตว์เกือบทุกตัวจะต้องรีบหนีจากเหตุการณ์นี้ก่อนที่พวกมันจะถูกไฟคลอกแต่สัตว์บางจำพวกก็คิดต่างเพราะเหตุการณ์ไฟไหม้นำมาซึ่งความชุลมุนวุ่นวายที่เป็นประโยชน์หนึ่งในไดโนเสาร์ที่ฉลาดที่สุดในโลกเหมือนเหมือนกับญาติที่ไม่ไกลของมันสายพันธุ์ของเวโลซีแรปเตอร์นั่นคือทรูโอดอนทิสนักล่าตัวจิ๋วผู้มีความยาวไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอาจจะดูตัวเล็กไปจนไม่น่าหวาดผวาแต่การกระทำของมันนั้นจะทำให้คุณอึ้งเพราะถ้าเทียบจากขนาดตัวทรูโอดอนทิสนั้นมีมันสมองที่ใหญ่โตกว่าญาติๆของมันแถมดวงตาที่กลมโตยังสามารถที่จะมองทะลุความมืดหรือแม้แต่กลุ่มควันไฟที่หนาทึบได้ทรูโอดอนทิสรู้ว่าจะต้องต้อนเหยื่อของมันยังไงโดยการคาบเชื้อไฟไปทิ้งไว้ใกล้ๆกับกลุ่มสัตว์ที่เป็นเหยื่อก่อนจะปล่อยให้ไฟนั้นลุกโชนจนบีบให้เหยื่อของมันหมดหนทางหนีและนั่นเปิดโอกาสให้การล่าออกมาสำเร็จความฉลาดจากการใช้สิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญของชัยชนะเพราะบางครั้งมันสมองนั้นสำคัญกว่าพละกำลังและเจ้าทรูโอดอนทิสได้พิสูจน์ให้เห็น ส่วนอีกฟากหนึ่งของโลกไดโนเสาร์หุ้มเกราะพันธุ์จิ๋วที่กินพืชเป็นอาหารอย่างแพนทักโทเพตาก็กำลังออกเดินทางเพื่อหาที่อยู่อาศัยในการจำศีลเพื่อรับมือกับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงพวกมันทั้งสามตัวเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานมากจนกระทั่งพวกมันเริ่มโตขึ้นการหาที่พักอาศัยในรูเล็กๆก็ยิ่งเป็นไปได้ยากโดยเฉพาะเมื่อตัวโต ที่ก็คับแคบจนนำมาซึ่งการแตกหักของคำว่าเพื่อนฝูง ตัวที่ถูกทิ้งจะต้องหนาวตายอยู่ด้านนอก นอกจากเสียว่ามันจะออกเดินทางเพื่อหาที่อยู่ใหม่โดยลำพัง ซึ่งนั่นหมายความว่าภัยอันตรายจะยิ่งทวีคูณขึ้นเมื่อออกเดินทางเพียงลำพัง แต่บางครั้งใครจะรู้ว่าโชคชะตาจะนำพาสิ่งที่ดีกว่ามาสู่ตัวมันก็เป็นได้ แพนทักโทเพต้าตัวนี้เจอกับถ้ำขนาดใหญ่ที่ดูหรูและโอ่อ่าเหมาะที่จะใช้จำศีล แถมที่นี่ยังมีเพื่อนตัวจ้อยอย่างหนอนเรืองรอง คอยเป็นเพื่อนยามยากอีกด้วย ลองคิดว่าจะมีอะไรดีกว่าการนอนดูดาวตลอดทั้งปีในช่วงฤดูหนาวล่ะ ไม่กี่สัปดาห์ในส่วนของพื้นที่ด้านนอกก็ปกคลุมไปด้วยหิมะเหมัน ในขณะที่ไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตหลายพวกกำลังจำศีลหลบหนาวอยู่นั้น ก็มีไดโนเสาร์อีกพันหนึ่งที่ถูกออกแบบมาให้รับมือกับสภาพที่โหดร้ายของฤดูหนาวอย่างนี้เช่น พวกแพ็คคีไลโลซอร์ สัตว์กินพืชขนาดกลางที่มีน้ำหนักมากกว่าสองตัน บนหัวของมันจะมีเกราะหนาที่เอาไว้ต่อสู้ และพวกเหล่าตัวผู้ก็ชอบเลือดร้อน และหาเวลาขวิดกันยามว่าง เลยทำให้ตัวจ่าฝูงของมันต้องรีบออกมาห้ามปราม เพราะจากประสบการณ์ของมันแล้ว การเก็บแรงไว้ตลอดช่วงฤดูหนาวเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่แค่พวกมันจะต้องรับมือกับฤดูหนาวที่โหดร้าย แต่นั่นรวมถึงนักล่าที่มักจะหาโอกาสจู่โจมอยู่ทุกเวลา พวกกินเนื้อที่มีนามว่านานุกซอรัสสายพันธุ์ญาติห่างๆของไทรันโนซอรัสเล็ก เพียงแต่ว่าเล็กกว่าจึงหนึ่ง พวกมันเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดในทุ่งเหมันแห่งนี้ นานุกซอรัสจะออกล่าเป็นกลุ่ม เพื่อช่วยกันสังเกตเหยื่อตัวที่อ่อนแอที่สุด พวกมันจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะกระดูกโหนกที่แข็งแรงของแพคคิไลโลซอร์นั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถ้าถูกขวิดเข้าจะทำให้กระดูกสะโพกของมันหัก ซึ่งนั่นหมายถึงความตายของนักล่าที่ไม่สามารถออกล่าได้นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับนักล่าที่ทรงพลัง พวกมันร่วมล่ากันเป็นกลุ่ม เช่นในหลักฐานชิ้นหนึ่งที่โคลอมเบีย ค้นพบว่ารอยเท้าของไทแรนโนซอรัสเล็กสามตัว มีรอยเท้าที่ชี้ไปในเส้นทางเดียวกัน นั่นบ่งบอกว่าพฤติกรรมของพวกมันไม่ต่างจากสัตว์นักล่าที่อยู่ในยุคนี้ อย่างเช่นพวกสิงโต หมาป่า หรือแม้แต่วาฬออก้า ต่างก็มีพฤติกรรมที่ช่วยกันล่าเหยื่อ เพราะช่วยให้พวกมันสามารถล่าสำเร็จได้ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นจ่าฝูงแพคคิไนโลซอร์นั้นฉลาดพอที่จะรู้ว่าการปกป้องฝูงในกลุ่มพงไพรเป็นเรื่องยาก เพราะเหล่าต้นไม้จะจำกัดฟอร์มของฝูงไม่ให้ป้องกันได้ พวกมันจึงรีบอพยพออกมาที่โล่งเพื่อตั้งท่าต้อนรับการจู่โจมของกลุ่มนักล่า พวกมันจะค่อยๆจัดระเบียบจนเป็นวงกลม เพื่อให้เหล่าเด็กๆและตัวอ่อนแออยู่ตรงกลาง และพวกที่แข็งแรงก็ตั้งท่ารับการจู่โจมของนานุกซอรัสอย่างเป็นระเบียบ นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการจัดระเบียบต่อสู้นี้อาจกินเวลาเป็นอาทิตย์ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับว่าความอึดของแพคคิไลโลซอร์กับขนที่คอยให้ความอบอุ่นของนานุกซอรัสจะเป็นตัวชี้วัดว่าฝ่ายไหนจะเพลี่ยงพล้ำนานุกซอรัสจะเฝ้ารออย่างอดทน ในขณะที่จ่าฝูงของแพคคิไลโลซอร์ต้องคอยจัดระเบียบตลอดอาทิตย์จึงทำให้มันนั้นเหนื่อยล้าและนั่นเผยจุดอ่อนให้นานุกซอรัสได้พุ่งเข้าจู่โจมจนในท้ายที่สุดแล้วหัวหน้าฝูงที่คอยทำหน้าที่ปกป้องตัวอื่นๆก็หมดแรงที่จะวิ่งหนีนั่นทำให้มันต้องหันมาสู้ตายในขณะที่เหล่าเพื่อนๆของมันต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไม่มีตัวไหนเลยที่คิดจะกลับมาช่วยเหลือหัวหน้าแม้กระทั่งเหล่าตัวผู้ที่ชอบประลองพละกำลังอยู่เป็นประจำจนสุดท้ายแล้วในฐานะหัวหน้าฝูงของแพคคิไลโลซอร์ตัวนี้ถือว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดแล้วและนี่คือเรื่องราวจากทุ่งหิมะที่หนาวเหน็บของ Prehistoric Planet ในตอนหน้าพบกับตอนสุดท้ายของผืนป่าทึบพวกไดโนเสาร์ตัวใหญ่กำลังอพยพและหาคู่ในขณะที่สัตว์บางส่วนพยายามออกล่าด้วยทักษะที่ได้จากผืนป่าพบกับ Prehistoric Planet ในช่อง Apple ที วี Plus ที่ฉายครบแล้ว ห้า ตอนในวันนี้ดูฟรี เจ็ด วันไปสมัครดูกันได้นะครับส่วนวันนี้ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์สับไข่และตีกระดิ่งดิ้งดองเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสุดท้ายฝากกันไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Who that is? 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 Who that is?